ครับการันตัวต่อมาอันนี้เราเรียนไป2ลิงแล้วคือ ปุงลิงและอิทธิลิงปุงลิงก็มีการันอยู่5ตัวคือ อะ
อา
ก็คือปุริสะอิก็คือมุนิ อีก็คือเศรษฐี
โอ
แล้วอุก็เป็นครุแล้วก็อูก็เป็น
วินยู
วินยูส่วน อิทธิลิง อาการันก็เป็นกัญญา อิการันก็ รติ อีการันก็ นารีอุการันก็รัชชุแล้วก็อูการันก็วัตถุ นี่เราก็มาเริ่มของ การันในนปุงสกลิงก็มีอยู่3ตัวคืออะ อิอุ มาดูอาการันในนปุงสกลิงก็จะอย่าง กุละตระกูล ดังนี้ฉะนั้นพวกอาการันของนปุงสกลิงเนี่ยมีใช้เยอะ ก็มีกุลังกุลานิกุลังกุลานิกุเลนะกุเลหิกุเลภิกุลัสสะกุลายะกุลัถังกุลานังกุลสมากุลัมหากุลากุเลหิกุเลภิกุลัสสะกุลานังกุลัสมิงกุลัมหิกุเลกุเลสุกุละกุลานิ มาพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง อาการันในนปุงสกลิงเจงอย่างกุละตระกูลดังนี้
กุลังกุลานิกุลังกุลานิกุเลนะกุเลหิกุเลภิกุลัสสะกุลายะกุลัตถังกุลานังกุลสมากุลัมหากุลากุเลหิกุเลภิกุลัสสะกุลานังกุลสมิงกุลัมหิกุเลกุเลสุกุละกุลานิ
มาดูวิธีการทำตัว อะกับสิเป็นอังก็ได้รูปเป็นกุลังอ่านว่า ตระกูล แล้วก็ อะกับโยเป็นอานิเป็นกุลานิอ่านว่าตระกูลทั้งหลาย อะกับอังเป็นอังหรือลงอังคงอังไว้ก็เป็นกุลังซึ่งตระกูล อะกับโยเป็นอานิเป็นกุลานิซึ่งกุลานิซึ่งตระกูลทั้งหลายอะกับนาเป็นเอนะ คือมันจะคล้ายๆกับอาการันในปุงลิงเปลี่ยนแค่ตัวปฐมาทุติยาและอารัมมณะ ทุกอย่างมันก็จะคล้ายกันเกือบหมดฉะนั้นถ้าท่องปุริสะได้ตัวนี้ก็ ไม่ยากอากับนาเป็นเอนะก็เป็นปุริเสนะ ไม่ใช่เป็นกุเลนะไม่ใช่ปุริเสนะอะกับนาเป็นเอนะเป็นกุเลนะแปลว่าด้วยตระกูล อะกับหิเป็นเอหิเอภิกุเลหิกุเลภิด้วยตระกูลทั้งหลายอะกับสะเป็น อัสสะก็เป็นกุลสะเป็นอายะก็เป็นกุลายะเป็นอัตถังก็เป็นกุลถังก็แปลว่าเพื่อตระกูลแก่ตระกูล อะกำลังเป็นอานังเป็น กุลานัง ก็เป็นแก่ตระกูลทั้งหลายอะกับสมาเป็นอัสมาก็เป็นกุลสมาเป็นอัมหาก็เป็นกุลัมหาเป็นอาก็เป็นกุลา จากตระกูล แก่ตระกูล แล้วก็อะกับหิเป็นเอหิเอภิก็เป็นกุเรหิกุเรภิ จากตระกูลทั้งหลายอะกับสะเป็นอาสะเป็นกุลสะแห่งตระกูลของตระกูล อะกำลังเป็นอานังเป็นกุลานังแห่งตระกูลทั้งหลายของตระกูลทั้งหลายอะกับสมิงเป็น อัสมิงก็เป็น กุรัสมิง อามหิก็เป็นกุลามหิเอก็เป็นกุเล ก็แปลว่าในตระกูล อากับสุเป็นเอสุก็เป็น กุเลสุในตระกูลทั้งหลาย อะกับสีเป็นอะก็เป็นกุละ แน่ ตระกูล ดูก่อนตระกูลข้าแต่ตระกูลแล้วก็อะกับโย เป็นอานิก็เป็นกุลานิเป็นรมณะแน่ตระกูลทั้งหลายข้าแต่ตระกูลทั้งหลาย ฉะนั้น ถ้าเราท่อง ปุริสะได้ กุละก็ ท่องได้มันแปลแค่บางตัวเท่านั้นเอง มีตัวอะไรบ้างที่เจ็ดเหมือนอย่างกุละ มันมีเยอะมาก อันนี้ละต้องจำกันเยอะละงานนี้งานช้าง อังคะ องค์ อีนะนี่อุทระท้องโอทะริมฝีปากกัทะ ไม้กมละดอกบัวคระเรือนจากะจักหรือล้อชตะฉัตรหรือล่มอย่างใดอย่างได้คือใช้แทนกันได้ชละน้ำตะละพื้นธนะทรัพย์ปัณณะใบไม้หนังสือพละผลไม้พละกำลังหรือพล พระตะข้าวสวยมัจฉะน้ำเมายันตะยนรัฐะแว่นแคว้นรัตนะแก้ววัฏฐะผ้าสกตะ เกวียน จำกันได้หมดหรือยัง แล้วก็เรามาแจกอย่างกุละดูอังคะองค์แจกอย่างกุละตระกูล ดังนี้ อังคังอังคานิอังคังอังคานิอังเคนะอังเคหิอังเคภิอังคัสสะอังคายะอังคัตถังอังคานังอังคัสมาอังคัมหาอัง เคหิอังเคภิอังคัสสะอังคานังอังคัสมิงอังคัมหิอังเคอังเคสุอังคะอังคานิ ทำได้แล้ว แต่ต้องดูแบบ ต้องเอาแบบเป็นเทียบเคียงก่อน ถ้าไม่แบบเทียบเคียง จะได้หรือไม่นี่เรารื้อฟื้นของเก่านะ เราไม่ใช่ว่าเป็นนักเรียนบาลีไวยากรณ์แบบใหม่ๆถอดด้าม อันนี้ <laughs> ถ้าเป็นด้ามเหล็กนี่อะ <laughs> สนิมเขอะแล้ว <laughs> ถ้าเป็นด้ามไม้นี่แบ่งไปเยอะแล้ว มาดู ธนทรัพย์ แจกอย่างกุลตระกูลดังนี้
ทานังทานานิทานังทานานิทาเนนะทาเนหิทาเนทิทานัสสะทานายะ
ทนัสสะทนายะทนถัง
ทานายังทนัสสมาทานามาทานาทาเนหิทาเนทิทานัสสะทานายังทนัสสมิงทานาหิทาเนทาเนสุทานะทานานิ
โอเคเหมือนจะได้ เอาสัก3กลุ่มดีกว่า เอาใหม่ ฮะไม่เอาทีละคน
เฮ้ย ไปกลุ่มเลยจ้าอยู่แล้ว ดีแล้ว
กลุ่มแรกเอา3กลุ่มแรกเอาด้านหน้านี้เอาคระเรือน
คาราคารานิ
เอาช้าช้าชัดๆคะรังคะ รานิ
โอเคครับ คะรังคารานิคะรังคารานิคาเรนะคาเรหิคาเรทิคาราสาคารายะคาราทังคารานังคาราสมาคาราหะคาราคาเรหิคาเรทิคาราสาคารานังคาราสมิงคาราหิคาเลคาเลสุคาระคารานิ
เอา ข้างหลังเอาปณะ หนังสือหรือใบไม้ก็ได้เอาพร้อมๆกัน
ปันนังปันนานิปันนังปันนานิปันเนนะปันเนหิปันเนทิปันนัสสะปันนายะปันนัตถังปันนานังปันนัสสมาปันนัมหาปันนาปันเนหิปันเนทิปันนัสสะปันนานังปันนัสสมิงปันนัมหิปันเนปันเนสุปันนะปันนานิ
ปันนะปันนานิเอาฝั่งนี้ ขอเป็นพัตตะข้าวสวย
พัตตะข้าวสวย พัตตังพัตตานิพัตตังพัตตานิพัตเตนะพัตเตหิพัตเตหิพัตตัสสะพัตตายะพัตตถังพัตตานังพัตตสมาพัตตัมหาพัตตา พัตเตหิพัตเตหิพัตตัสสะพัตตานังพัตตัสสมิงพัตตัมหิพัตเตพัตเตสุพัตตะพัตตานิ
สงสัยมันจะง่ายเกินไปเนี่ย
ง่ายก็ดีแล้ว
นะง่ายก็ดีแล้ว อันนี้ทดสอบชุดแรกก่อน ยังไม่ใช่ชุดที่ให้เริ่ม เอา ทีละคนแล้วกัน ท่านพานุพงศ์ สุดท้ายแล้ว เอาจนกว่าจะถูกให้หมดแล้วค่อยนั่ง ซึ่งทรัพย์ภาษาบาลีว่าอะไร ทนังซึ่งเสนา
เสนังเส เสนัง
ไม่เอาเสียงนางเอาที่อยู่ใน อูกลันของอิทธิลิงที่ผ่านมาฮะ
จมูก
จมูก
ก็จมูกอะ
จะ มุง
จมูก
จะมุงไม่ใช่จมูกจะมุงนะแล้วอะไรอีกวีชนิง
ใช่ครับ วิชนี
<laughs> ผมเฉลยไปเลยใช่ไหม ซึ่งพัด
เมื่อกี้น่าจะปล่อย
ผมว่าจะให้แปลเนี่ย ซึ่งจะไหลทำไมผมพลาดไปได้ไงเนี่ย
อี อีติง
อีติงซึ่งคาง
อนุกัง
หะนุกังฉะนั้นสรุปอีกครั้งหนึ่งเอา
ทนัง จมูก วิชนี อีติง
จมูก ไม่ใช่
เอาสิ
คางอนุกัง
หานุกังโอเค
ฮ่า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 
เอาท่านธันวา
ฮ่าแล้วครับ
ด้วยพระผู้เป็นเองด้วยภิกษุด้วยแก้วมณีด้วยโจรด้วยเจตนา
สยามภูมิเฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยว
พระผู้เป็นเอง
สยามพุนา ภิกขุนา
ภิกขุนา
ภิกขุนา มะนินา โจ เรนะ เจตนายะ
เจตนายะ พยายามถูกต้องสยามคุณาภิกขุนา มานินายังเดี๋ยวอีกชุดหนึ่งมี
ยัง
แล้วก็ ด้วยโจรโจเรนะแล้วก็เจตนายะด้วยเจตนา
มีไหม
เอาถ้าใครไม่ได้ก็ ยืนขึ้น เอาท่าน รัตนธรรม เพื่อความเพลิดเพลิน เพื่อข้าวต้ม เพื่อข้าวสวย เพื่อแผ่นดิน และก็เพื่อมนุษย์
เพื่ออะไรครับ
เพื่ออะไร นี่แหละฉะนั้นเพื่อไปในพัดอะไร
เพื่อเป็นปัญจมีพัฒน์
โอ้โห อยากจะไปเอาหัวชนอะไรให้มันน็อกไปเลยเนี่ย
ชีวิตมาแล้ว
ฮะจตุถีพัด
อย่างคม
เพื่อความเพลิดเพลิน
นันทิยา
นันทิยา ข้าวต้ม
วัจุยา
อะไรนะ ข้าวต้ม
ยาคุยา
ยาคุยายาคาบ้าเนี่ยยาคุยา
คุ
ยาคู
ยาคุสะ
<laughs> ถูกแล้วทำแรกถูกแล้ว
ยาคุยา
ยาคุยาเพื่อข้าวสวย
อาจารย์โยนอีกไปไกลเลย
ผสมอะไรนะ
เอาไม่ฉันไม่ฉันนี่เองอะไรอ่ะ
อ๋อพัตตยา
ฮะ
พัตอ๋อพัตเตนะไม่ใช่ พัทธสะครับ
พัตตสะโอเคได้พัตตสะพัตยะพัตถังเพื่อแผ่นดินแผ่นดินตอบมาหลายคนแล้ววันนี้
อะไรนะ ปัท ปัทวิยา
ปัทวิยา หรือมีใครไป มัดท่านธันวาไว้หน่อยดิ
แล้วก็
เพื่อมนุษย์
มนุษย์สะ มนุษย์สะ มนุษย์
อันนี้อย่าไปถามอย่าไปหามอย่าห้ามถามคนอื่น ศัพท์เดิมมันคืออะไร
อันนี้ถือว่า
ศัพท์เดิมมันคืออะไร
มนุษย์
ศัพท์เดิมมันคืออะไร มนุษย์ศาสตร์
อ๋อมนุษย์สมาครับ ไม่ใช่ครับ
ศัพท์เดิมมันคือมนุษย์ศาสตร์แจกให้เป็นจตุถีพัดสิ
มนุษย์สะ
มนุษย์ สะ มันต้อง มันไม่ยากหรอกบาลีอ่ะ นันทิยายาคุยาพัทสะปัทวิยามนุษย์ศาสตร์ องค์ต่อมาเอาท่านนนทวัฒน์แล้วกัน
ครับ
จากแว่นแคว้นแว่นแคว้นคืออะไร
รัฐะครับ
รัฐะแว่นแคว้น ทั้งหมดนี้มีปัญจมีทั้งหมดเลยไม่มีพันอื่นเลย
รัฐศาสตร์
จาก รัฐะแว่นแคว้นจากอย่างใคร
รัฐสมา
รัฐสมา
สมา
จากเมืองเมืองภาษาบาลีว่าอะไร
ธานี
ธานีจะให้เป็นปัญจมีสิในลิงของตัวมันเอง
ธา
ธานีเมือง
แจกอย่างอะไร นี่เป็นธานีเป็นอีของอะไร อิทธิลิงแจกอย่างนารีเอานารีที่เป็นปัญจมีพัดแล้วมาคืนให้ได้เป็นจากเมืองให้ได้
ธานิยา
ธานิยาจากพื้นพื้นภาษาบาลีว่าอะไร
อา
เมื่อกี้เนี่ยมันอยู่ในกรันนี่แหละ
พื้นเหมือนเดิม
อะไรพื้น
อา
พื้น
ลูกตู่
ไม่เกี่ยวกับลุงตู่นะแมว ภาษาบาลีว่าอะไรพื้น
ปัทวี
นั่นมันแผ่นดิน
แผ่นดินพื้น
พื้นมันอยู่ในอากรันของนปุงสกลิงนี่ไง
อ๋อสาระ
ตะละ
สาระอ๋อสาระ สาระ สา สารายา
มันเป็นถ้าอากรันในนปุงสกลิงก็จะอย่างกุละสิ
อ๋อ สารสมา
ตะลัสมา
สมา
ต่อมาจากไม้เท้า ไม้เท้าภาษาบาลีว่าอะไร เดี๋ยวเพื่อนรออยู่แล้วเนี่ยเพื่อนจะรอคำถามชุดสุดท้ายเพื่อจะออกจากพื้น <laughs> พื้นท้องนี้ ไม้เท้า ไม้เท้าเราผ่านไปมาเมื่อ2 วันที่แล้ว
ยักษ์ ยัตถิยา
ยัตถิยาจากความรู้ก็2 วันที่แล้ว
ปัญญายะ
ความรู้ไม่ใช่ปัญญา
มัตติยา
มติยาฉะนั้นสรุปตัวนี้คือ
รัต ไม่อะไรนะ
อะไร
อะไรวะ
สรุปว่าแค่
อัติ
คำแรกยังตอบสบายอยู่เลยเมื่อกี้นี่ตอนนี้ทำเป็นลืมแล้วเหรอ
ใช่อันหนึ่งอะไรวะ
สรุปอีกครั้งหนึ่งเอ้า
รัตติยา รัตติยา ไม่ใช่
มันแจกอย่างการันของลิงที่ผ่านมานี่เอง แจกอย่างกุละ เอาสรุป
รัฐสมา
รัฐสมาเอาสรุปอันนี้
ธานิยา
ฐานิยาอันนี้จากพื้น เมื่อกี้นี่เอง
สลายะเอ้ย สาสมา
ตรัสมา จากไม้เท้า
อะไรวะ
เมื่อกี้นี่เองก็ยังบอกกันไปอยู่เลยทำเป็นลืมแหละ
พัตติยา
ยัตถิ
ยัตติยา
ยัตถิยา
มันแล้วก็มันติยา
แล้วก็
มันติยา
มันติยามาติยานะไม่ใช่มันติยาโอเค ต่อไปท่านสุราชนี่มันยืนขึ้น ดูได้ใช้เวลานานมาคนอื่นก็ไหม
โอ้แห่ง
มีทั้งหลายทั้งหมดเลย
สามเลยเอาเลยสาม
แห่งผ้าทั้งหลายแห่งชบาทั้งหลายแห่งพวกพ้องทั้งหลายแห่งสหายทั้งหลายแห่งแก้วมณีทั้งหลาย อันนี้ง่ายผ้า
วัสา
นะ
วัสานัง
วัฏฐานัง
วัสานัง
แห่งชบาทั้งหลาย
ชบา
ชปาชปา ชปาชปา
ชปา ชปานังชปานัง
ชบานังแห่งพวกพ้องทั้งหลาย
พ้อง
พวกพ้องอยู่ไหน
พวกพ้องอยู่
นี่เนี่ยนั่งอยู่ที่ตรงนี้ใช่ไหม
ความผู้ยา
ฮะ
ความผู้นาง ความผู้
พันธุพันน่ะ
จะเอาพับผู้จะเอาพันอะไรเอาอะไรกันแน่พวกพ้องเนี่ย
พันธุนาง พันธุนาง
พันธุนังแห่งสหายทั้งหลาย
สหาย
สหายสหายเป็นสหายไม่ได้ไง
สหาย
ส
หายานัง
หายานังแห่งแก้วมณีทั้งหลาย
ยานัง
มันเป็นผู้พจน์ อย่างอะไร
แก้วมณีแจกยา อย่างกาลา
มุนิ
ผู้รู้ มณีนัง
มณีนังสรุป ผ้าทั้งหลาย
สรุป
สรุปนี่
สรุปนี่ยากสุดแล้ว
ลืมมาแล้วเหรอ
สรุปนี่ยากยากกว่าอีกอ่ะ
ลืมไปแล้วนะ
ยากสุดแล้ว
ฮะ
ตอบเสร็จลืม
ตอบเสร็จแล้วมันต้องให้ได้ที่คืออะไรมาที่ตอบเมื่อกี้เนี่ย
ยากนะอาจารย์
ผ้า
แห่งผ้าทั้งหลาย
มันเป็นเล่นไป
วัฏฐานัง
วัฏฐานัง
แห่งชบาทั้งหลาย
สปานัง
สปานัง
จปานังแห่งพวกพ้องทั้งหลาย
อารมณ์เหมือนตอบใหม่นะ
สัปปานัง
สอบปานังอีกแล้ว
ชาพูนัง
รู้
คำพันนะ
พันธุอ่ะ
พันธุ
พันธุ
พันธุนัง
พันทูนัง
ไม่
แห่งสหายทั้งหลาย
สาย
สายกัน
สายานัง
สายการสายการสายยานะ
สายานังแห่งแก้วมณีทั้งหลาย ตัวท้ายเขาต้องให้ชัดๆชัดๆสักทีนึงแห่งแก้วมณีทั้งหลาย
มณีนัง
มณีนัง เฮ้ยตัวเธอ เอาท่านสุเมธ สู่เรือนด้วยตระกูลเพื่อแม่โคนมจากเด็กหญิงแห่งลัทธิทั้งหลายในศาลา กวาดทุกวิพัฒน์มาให้หมดเลย
อันนี้ยาก
เพื่อท่านสุเมธโดยเฉพาะ
ครับ
เรือนภาษาบาลีว่าอะไรที่เราเรียนไปเมื่อกี้นี่เองไม่เอาเคหะเคหะเราไม่ได้มีอยู่ในนี้นะ
โอ
เมื่อกี้เนี้ยอะไรเรือนภาษาบาลีว่าอะไร
โอ
คระเรือน
คารัง
คะรัง ด้วยตระกูล
ด้วยตลาดที่คุณ
ด้วย
คะเลนะไอ้
เดี๋ยว
กุเลนะ
มันจะ กุเลนะมันเคยบอกคะเลนะถูกแล้วฟังเขาหรือเปล่าว่ามันอะไรจะเป็นมันจะถูกได้ยังไงมันต้องเป็นกุเลนะ
ลืมแล้ว
กุเลนะ
พี่พัดถูกแล้ว ลืมสับไป
เพื่อแม่โคนม
เอ เทนุยา
เทนุยาจากเด็กหญิง
กุมาริกา
กุมาริ
กายะ
กายะ
รัฐ
มันมีกุมาริกาเหรอ
นั่นน่ะสิ
ฮะเรามีแค่กุมารีกับทาริกาต้องเลือกเอา
อนิกา
จะเอาทาริกาหรือกุมารีเลือกมาวิพัฒน์หนึ่งเลือกมากาลันหนึ่งแต่เอากุมาริกาเนี่ย
กา กายะ
ไม่อยู่ใน
ทาริกา
ทาริกา
ยะ
ยะแห่งลัทธิทั้งหลาย
รัต
ทับศัพท์มันเลยทับศัพท์มัน
รัตถินัง
ลัทธินังในศาลา
สาลายะ
สาลายะ ต้องสรุปไหมสรุป ไม่ต้องสรุปแล้วสรุปทีไรไม่เหมือนเดิมสักที
สนุกเหมือนกัน
นะ สรุป
แล้ว
คือทีละตัวได้เอามาบอกอีกทีสรุปไม่ได้แล้วโอ้มันเป็นอะไรมันหา ตอบเอง
ต่อไปตอบแล้วต้องเขียนนะด้วยกัน
มันปนกันนะมันปนกัน
นะ
ตอบแล้วเขียน
มันปน
ตัวนี้ก็เป็น ก็เนี่ย
คารัง
อะไรคารังกุเลนะ
คารัง นะ
เทนุ
เทนุ
ยา
ยา
จากแต่หญิงทา
ทา
ว่าตัวนี้ซะเองอีกทาริกายะหรือ
มา
กุมาริยา ตัวกุมาริกายะไม่ได้
ใช่ไหม
เพราะว่าไม่มีอยู่ในที่เราใช้แจกกันแล้วก็แห่งลัทธิทั้งหลายลัทธินางในสาลาก็สาลายะสาลายัง
อะไรยัง
ฝั่งนี้เอ๊ะสองลูกได้ยัง
ยัง
ยัง
ไปแล้วจ้ะ
นะ
ไม่ไปถึงใจอย่าไปแล้ว
เอาท่านจนาทิพย์ มี10 ข้อเอง ใกล้ดอกบัว
ใกล้
ดอกบัวภาษาบาลีว่าอะไร จำศัพท์ไว้เดี๋ยวเวลาตัวเอง
โลตัสอาจารย์
อีกข้อหนึ่งจะได้ ออกไปเร็วขึ้น
โลตัสสัตมีไหม
ใกล้ ดอกบัวภาษาบาลีว่าอะไร
กมละ
ค่ะกมละ
กัมมะละ
กมละ
ที่เป็นสัตตมีพัฒน์
กมละสมิง
กัมมะรัสมิงโอเคได้
อาจารย์
อันนี้ผมผิดแล้วไม่ใช่นะ
อ้าว
อันนี้คือ ใกล้ตัวนี้อันนี้พิมพ์ผิด
หน้า
ก็เป็นกัมมรัสมิงกัมมะลัมหิเดี๋ยวผมค่อยแก้แล้วกัน จากน้ำ
อาจารย์ทำว่ากี่โมง
นะ
วาริยา
น้ำของที่เราเรียนเมื่อกี้นี่เองอุทกะหรืออะไร หรือชละ
อุทะ
เอาชละเมื่อกี้ชละน้ำ
ชาสมิง
จาก
จาสมา ชลา
ขอให้เป็นปัญจมีชะ ชาอะไรอ๋อก็ถูกชลาก็ถูกเลยเนี่ย ชลสมาชลมหาชลา
ชลา
โอเค มันก็ถูกแล้วเนี่ยไม่ถูกได้ไง เปิดว่าเราลืมว่ามันมีอยู่3ตัวจากนั้นตัวนี้เป็นกะมะรัศมิงกัมมะลัมหิหรือกัมมะเลนะครับอันนี้ผมพิมพ์ผิดไปขออภัยด้วย อาจจะมีผิดบ้าง โดยหญิงสาว
หญิงสาว
กรันก่อนที่เราเรียนกันแล้วเนี่ย
ไม่
วัตถุ
วัตถุ
วัตถุยา
วัตถุยา ยังความอดทน
ขันติง
ขันติงแนะสหาย
สหายยะ
สหายะหรือสหายะ
สหายะ
สหายะโอเคถูกต้อง เอาพี่มนชัยบ้าง กว่าข้าศึก
อารินา
ข้าศึก กว่า โอเคอรินาก็ได้นะ
อริสมา
อริสมาอริมหา ฉะนั้นได้แค่2ตัว อริสมาลำหากะโจร
โจรัง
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 คือเราคุ้นแต่ซึ่งสู่พอเจอคำว่ากะนึกไม่ออกเลย เพราะกริ
ชลิกายะ
จริกายะ อันนั้นชะเหรอ
ชุริกายะ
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 ต่อระฆัง ระฆังระฆังคืออะไร
ที
อะไร
มีไหมมีระฆังไหม
มีครับ
ละครังไหม
ระฆังไงวะ มีดิ
ละครังละครังไหมคาระ
มีอยู่ในปุลิงปุง
ไหนปุริ ไหนไหนละครัง
ระฆังอยู่ไหน
ไหน คือน้ำไม่เจอ
อ๋อนี่ไง
เจอระฆังไหม
ของ
มันเป็นอีกกลันของอิทธิลิงหรือเปล่า หรืออะไร
นั่นไง
หรืออยู่ในที่ไหนเนี่ย
นั่นไงนั่นไง ผิวอ่ะผิวอ่ะ
อะไรเนี่ยคันคันคันดิคันดิอะไรสักอย่างเนี่ย
คันดิ
คันดิยา
คัน
ยา
ดิยา
โอ้ยังไม่เรียนเลยอาจารย์
มันยังไม่เรียนยังมันอยู่ในแบบท่องนี่ไง
คันดิยา
เอาถ้าจริงช่วงอาจารย์
ฮะ รติเราเรียนจบไปแล้วนี่เป็นของนักปรุงสักกลิงแล้ว ผมยังไม่ได้เรียนเนี่ยตกลงหลับอยู่ใช่ไหมเนี่ยในเพาะเชือก
รัชชุยัง
รัช ชุ ยารัชชุยังโอเคนั่งลง อ่านพร้อมๆกันอีกสักข้อสองข้อ ข้าแต่นะ
มาตุลานิ
มาตุลานิอามรัศมี
อาภา
อาภา แห่งสายฟ้า
วิชุยา
วิทยาในท้อง
อุทะเล
อุทะเล จากริมฝีปาก
โอทัสมา
อุทัสมา
โอทา
โอถา
คำว่าท้องคืออุทระไม่ใช่เหรอ อุทรสมาอุทรัมหาอุทรา
จาก
เอ้ยไม่ใช่สิจากริมฝีปากขออภัย มองพลาดไปขออภัยในท้องก็คืออุทะเล อุทะเลนะครับอันนี้อุทะเลแล้วจากริมฝีปากก็เป็น
ทัศมา
อุทัสมาอุทธมหา อุทา
ถา
ข้อที่10ก็เมื่อแม่โคนมทั้งหลาย มีทั้งหลายด้วย
แม่โคนม
แม่โคนมภาษาบาลีว่าเทนุ
นุนัง
เท นูนัง
เทนุนัง
ตลอดพูดถึงฝั่ง
ปาระ
ปา
ปา ระ คุง ในเพาะคบเพลิง คบเพลิง
อุกายะ
อุ
อุกา
อุกายะ
กายะ
กายัง
อุกายัง แห่งไฟ ไฟมีสองคำ
อาคิสา
อคิสะอคิโนหรือปาวกัสสะปาวกัสสะได้หมด แล้วก็เพราะฤทธิ์
อิทยา
อิทยา
อิทยา โอเคนะครับ ต่อมา เพื่อพอฤทธิ์จะขอให้
จบ
จบ
90แล้ว
โอเค
พักได้
พักได้ทุกรูป
เย้